Hello everybody and welcome back to Chanoknun channel สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้กับน้องใบบัวอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กับรายการน้องใบบัวเล่นเกมนะคะ และวันนี้นะคะ เราก็มีแขกรับเชิญนะคะสองคนนะคะเชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอลนะคะ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงสุภาพภาสิงห์นะส่วนอีกคนหนึ่งชื่อชะเอม ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงเบญญาภาสิงห์ค่ะ
ทำไมเอไม่พูดอ่ะ
น้องไม่พูดอ่ะน้องเป็นอะไร
ไม่รู้
อยากพูด โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นด่านนี้กันมาเลย
โอเคแล้ว
นี่ทุกคนนั่งเร็ว ทุกคนนั่งเร็ว อ้าวอีผู้ชาย มันไปแล้ว มันรถคว่ำ
เฮ้ยไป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 
เฮ้ยทุกคนมาเร็ว ทุกคนมาเร็วอ้าวอีผู้ชายเลย
แกอีผู้ชายไว้แกหมดเลย แล้ววันนี้เราจะไปกันได้ไหมเนี่ยทุกคน
รถพัง อาโซอานีโนทุกคนวันนี้จะได้ไปไหม
เขา
ประเด็นเนี่ย
เออ
เฮ้ยทุกคนเร็วๆเฮ้ย อ้าวมีคนแย่ง โอ้ยมานี่ เอ้ยทุกคน
แก มา
เอา
แก
อะไรอ่ะ
เขาจะกด
ไปเร็วๆไปบัวมันไปได้สามคนเนี่ยมันไปได้สามคนอีกคนหนึ่งก็ยืนเอ็มมาเร็ว
มา
อีเพื่อนมาอีกแล้วมึงไปเลยนะ
ไป
มึงไปเร็วๆ
เฮ้ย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 เอ็มมา
ขอความ
รถคันใหม่อีกแล้ว
เนี่ยพี่เอ็ม
ก็คือทุกคนคือไอเรื่องที่จีบเก่งนะเราเนี่ยพี่บอสก็ขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ
ในบัวแล้ว
เอมา
ในบัวเลิกหายังอ่ะ
หายอะไร
ก็ถ่ายยูทูบแบบมันหมดเวลา5 นาทียังอ่ะ
ยัง2 นาทีเอง
โอ้โห2 นาที วินคุณกว่าเราจะไปถึง
เอ้ย เอ็ม
เฮ้ยดูเชเอ็มตามหลังมาดิ เชเอ็มยังใจจุดใจจ่อ เอาน้องเข้า ไม่เป็นไรเอ็มเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะจ๊ะ มึงไปเร็วๆถึงก็กด speed สิ
คนบ้า
เฮ้ยเดี๋ยวความรถไหล
รถชนกันแล้วครับทุกคน
ทุกคนตอนนี้รถเป็นขบวนเฮ้ยใบบัวลองหันไปข้างหลังดิดูเด็กน้อยตามมาดิ
เยอะมาก
และไอ้คันข้างหน้ามันคว่ำไง
แล้วมันก็ไม่ยอมออกไปด้วยไงรถ
เดี๋ยวเขาอาสาเอง พี่แอลดูนี่ก่อนเถอะ มากับเพื่อนพี่อาสาปิด
เอลแกจะไปปิดเครื่องเขาทำไมล่ะ คุณหัวชมพู คุณช่วยออกไปหน่อย
ไปบัว รถเราหาย
เฮ้ย
โอ้เขาตายเลย เหลืออีกกี่นาทีอ่ะ
เหลืออีก3 นาทีเหลืออีก2 นาทีถึงที่จะอัดได้เหลืออีก2
ฮะ
นาทีที่จะอัดได้
โอเคมา อีก รถเต็ม เฮ้ยยังเป็นขบวนกันอยู่เลยเหรอทุกคน
เหลืออีก 1 นาทีเหลืออีก1
หรือว่าเราเป็นขบวน
นาทีที่จะอัดได้
เฮ้ย1 2 3 4 5โอ้ยอีชมพูมึงไปเร็วๆสิไปบัวอยู่นะห้ามลุกมานะเดี๋ยวรถหาย
เออรู้แล้ว
พี่ใบบัวดูหนูนั่งกับเพื่อนดูสิ
แหมเอพอนำหน้าก็มา
เดินไปขบวนเลยเรา ที่ฉันทำตัวมันเด็ก
ไปบอกได้เลย
เฮ้ยพึ่งใครอ่ะ พึ่งเพื่อน เฮ้ย
ใกล้ถึง5 นาทีแล้ว คลิปนี้พี่บัวก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย